เอามาชื่อ
ฮะ
เอามาชื่อ
โอเคไปใจตื่นได้
เนาะ
เฮ็ดแปลกได้แต่เว้ยมันบ่แม่นแพ้เช็ดหน้าเลย
บ่ได้ไปซื้อ
ฮะ
บ่ได้ไปซื้อ
เอาไอ้ดีให้คือมีแพ้โพดบอกโพดว่าคือชีมากะมากหยังกันแท้เลย
มากับ หลวงปู่
เออเพิ่นว่าเนาะอ่ะ แต่มาหายเด้อเด้อ
กราบนมัสการ
อืม
หลวงปู่
โดย
ขอให้หลวงปู่อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้เจริญทางธรรม ตลอดไปสาธุ
อืมสาธุเนาะโดยโอ้เงินดวงปู่บ่
อ๋อเงินนี่เป็นเงินหลวงปู่
โอ้
อ๋อ
โดยโดยอ่ะลูกอ่ะ
เออ
บ่ให้เอาให้แม่ลูกอ่ะ เบิ่งเก่าเบิ่งมอง ย้อนหลังของน้องแตวก่อนพี่น้องเลย อืม ทานน้องเพิ่นเผาเองมาเพิ่มอีกเนาะเมื่อนั้นเพิ่นให้ทางสบุญกะ สามกระสอบให้พี่น้องเลย เพิ่นให้สี่แต่ว่าทางสบุญเอาสามอันเอาคอเอาสองแต่ว่าเพิ่นเพิ่มอีกสอบหนึง ก็ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ นี่ก็เป็นที่เก่าเพิ่นนอนอยู่ ตกใจคิดว่าคาบงู ป้าอย่านั่งบุอึดนี่ อยู่พื้น ตกใจคิดว่างูเหลือมมานอนอยู่ กับมันแดนพบ ข้างหมูหนึ่งไว้ไฟใหม่หมูหนึ่งพอแห้งแล้วเนาะทางน้องแตว อืม อ่ะมันนี่ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งสวนผักสวนหญ้าน้องแตวก่อน เบิ่งหมากอื้อก่อนเป็นจังไดหมากอื้อน้องแตว หมากเขือหมากเล่นหมากพริก เอ้า หล่นเลย เอิงแต่ปุ่มอื้อบ่อยู่เนาะหมากแต่ว่าหมากลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่จับ เหี่ยวบ่ได้เครือมัน โอ้อันนี้กะ อืม
เรื่องผักกาดเพิ่นคือบ้านเป็นบ้านบ่นี่หรือบ้านไหนมันเที่ย
อยู่นี่ก็ยังมีนี่ผักกาด ต้นมะฮุงแต่ว่าช่วงนี้มันแดดมันร้อนหน่อยมาสักหน่อยนี่มันต้นมะฮุงน้องเตียวนี่ จักผ่านไปจักนี่นี่หน้าฝนนี่ก็ใหญ่แล้วนี่ก็จะได้กินมะฮุง ก่อนน้ำหมอกน้ำไม้เนาะ
อ๋อยอดนี่คักเลยเนาะ
อืม
ยอดมากอันนี้ได้ดังงาม
บักพริกก็จนเหี่ยว โอ้มันแดดบ่ไหวกินกับสมผักเสียดเด้เท่าตรงนี้
ไหน
บักพริกนี่
พริกบ่
แนวทั่วกะ หมากเหย้าคาศอกนี่ มักพริกเนาะ สมพักแวนป้าแล้วคันมื้อนั้นป้อคักอีดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สิลักปิดมักทั่วน้องแตวกัน เดี๋ยวรับซีนบ่ มีซีนให้ลาบอยู่บ่
เอาข้าวเข้มน่ะ
ขอน้องแตวกันได้ ปิดบักทั่วแล้วแต่ยังไม่ได้ขอเลยปิดก่อนเลย อืม บ่หมากตัวใหญ่คักแท้นี่
เบ็ดเบ็ดอันเบ็ดลวกนี่กินกับแก้วนี่ข้างขอโทษได้เลย เพราะว่าผักกาดนี่ตั้งตั้งว่านหรือว่ามันหล่นแบบนี้
ใช่
ก็เห็นมาแต่ผู้
ไม่มันหล่นมาจัก
แม่นบ่ผักกาดเรา
อ่าอ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายด
มาแต่ใช้จ้ะ
ี มาสนิทเด้อนี่
มาแต่นี่มาแต่ใช้มาแต่นี่
ต้นนี้เราจะไปรักยอดอันนี้เราอยู่
ใช้เอายอดได้ไปเบิ่งดูค่ะ
นี่ ยอดนี้เลยนะ
อื
ยอด
ม
เนาะงามเนาะ
โอ้ยหอมเด้
ลวกไป
กินหอมอย่างเด้ดิหิวข้าวได้บาทเลย
น่าไม่ได้ก็ก็ปัจจุบันนั่นนี่
โอ้น้องแต๋วเจ้าบ้านแบบนี้บอกด้วยว่ามันหล่น
ใบซ่าอยู่พุ่น หรือว่าว่านไป
รวมมาเลย
อืม เฮ็ดหยังคือหอมแท้ ฮะ ทอดปลา ห่วย เนาะ ปอโทบาทนี่
ทอดปลาหนังเค็ม
เฮ้ย
นี่หนังเค็มเนี่ย
ไอ้เค็มลายมือแล้ว
มันเข้มลายมือเลย
ปลาปลาตัวบุกใหญ่
ชิมมึงดูป่ะตรงมี
ยังนะ
ยังดู อืม
โตโยบ่ขึ้น
อ่ะอ๋อ
เนี่ย
ได้เจียวน่ะเจียวเจ้ากอยน่ะจับ
ปลาข้ามโค้งบ่นี่นะ
ปลาคำโคง
มาผักเขียว
ใช่ปะ
กรอบ กรอบ
เกาะ รสชาติเป็นจังไร
ใช่ ผ่าน
ผ่าน อืม
ไม่ค่ะ
นึ่งข้าวอยู่บ่
อุ่นข้าวเย็น
อุ่นข้าวเย็นอืมเดี๋ยวเดียวก็เอื้อยนะเอื้อยก็ยังอุ่นข้าวเย็น ลองดูลองดู
อืม
กินข้าวได้
คือคือ
เคยอยู่บ่
น้ำใหม่
เนี่ย <laughs> ยังน้ำลางก่อนมาลงก้นบาทดิ
มาแพงแพงป้าเปล่า
ไง มาแพงแพงแพงก้นบาทดิ
ฮะแพงป้าเปล่า
ก๋วยเจียววะ
เนี่ยอะไรเลย
เนี่ย
จำไหม ตัวแจ่วเลย
อืม เอามา
ทั่วกับพี่ชองฟักมาจะตำกัน
เอาป่ะเอาป่ะป่า
อืม
ไงน้องประทัน
เอาป่ะ เอาป่ะป่า
เอาหมดเลย
แรงเริ่มหัว
ยังใส่อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ เป็นผู้ร้ายใจะดีแท้ผักปลาไม่กินนี่
อืม
เนาะ วันหน้าผักว่าลายกูเด้อเพื่อป้านะพ่อ
ถั่วอยู่ใจ ใช้ผ้ามาให้ หืม ใช้ผ้ามาให้นี่ปลานี่เมือง
ไม่ใช่ มันหน้าผักมาลายกูเด้อเพื่อป้าพร้อมแล้ว
อืม
กินดอกกินน้ำกลางเด้อ
อืม
กินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าว
ว่า มาถึงเวลาแล้วนี่
จะเลยจะเลย
อืม
ถึก
มาพ่อพักเข้าปั๊บเลย
จบมายังสองเคยนะพ่อพี่น้องไอ้สิไม่เคยอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
กินน้ำบะ
เยอะมากมาก ยังวัดจับจนบ่ได้พี่น้องเลย ผมมันอันน่ะเกลียด
อืม
เนาะ
มามาสบายดี โดย
เออ
เงิน
มามามา
ยังมีอย่างเนาะมีอย่างเนาะนี่เนาะ
มามา
ต้มไข่
นี่นะ
ทอดปลาแห้ง
โอ้
หมักไฟ หมักไฟนะจงไว้ทีมงานอยู่หรอวะมันเบิดแล้วไร
ว่า ใช้มาบ่นี่คือบ่มีคนหมาก
มีแล้วบัตร
มาแล้วข่อยขึ้นกินเบิดแหละ
โอ้แล้วสัก
อืม
มาอะไรข่อยเมื่อเธอถุงยาง
จังพอแล้วนี่สาวบุญเพิ่นเพิ่นเที่ยวมาเลยเลยพี่น้องเลย
หลาย
เนาะเห็น
หรือว่าอะไรหมูมาน้องสาวก็โทรหา
เนาะ
โอ้ย
อ่า
โอ้ยเอาลูกหล่ะอันอันเราว่าบ่ได้มีหยังมาฝาก
เอาแม่ เอาแม่
เออเอาขนมขนม
อืม
จ้าก่อน
ขนม
อืมอ่ะ
ถูกกัน
อืมกินอืมอัน
อ่ะเนาะ
มามองชุกบ่น่ะ
เปิดภาพมาวันนี้เพกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนอ่ะสบาย
ว่าตอนนี้ แล้วมือเริ่ม
เอ้ย
ดีนะตู้เด้
บายดีเมื่อกี้บ่เห็นหมอกไฟเห็นหมอกไฟก็เลยย่างเข้ามาบาดเนี่ย
อเนาะ โดย โอ้
อ่า
เห็นบอก
ได้ของฝากแล้วไหม
ของฝากแล้ว
ได้ของฝากเลย
งาน ตัวของฝากของฝากก็เลยย่างเข้ามาบาดตะกี้บ่ย่างเข้ามาพี่น้อง
ข่อยกินเลยแล้วข่อยนะ
อืมตามบทอย่างนี้มาเนาะ
<laughs> ชิมว่าปลาแห้งแล้วนะ
ฮะ
ชิมว่าปลาแห้งแล้วนะ
ไปแห่งเราอีกบ่ก็ได้
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
อืมทักแห่งนี้ดีเลย
ไปแห่งเราอีกบ่นี่
แห้งคักดี
เจ้าบ่ถามที่มาที่ไปว่าไปแห่งอันนี้นะเห็นแต่ที่เราไม่ได้อยากถามว่า
นี่แหละมื้อแรงนี่แหละนี่นี่สี่โมงนี่
ฮะ
ติดปลาขาวบ่
เด็กปลาขาว
บ่แล้วเห็นแล้วบ่อยากถามว่าปลาแปะปลาแห้งนี่มาแต่ไส
เออ แม่นอยู่ว่าจะครับ
ฝากมาแต่ไส
มันคือขม
อืม
ห่านแต่แล้วเอาเว้าอยู่
แท้
น้าทอดน้าทอดใหม่โพด
เพิ่นเอามาใช้ไปลัก
อืม
ต้องที่อยากถามแท้
เอาอยู่หนองใดเด้
ไม่ใช่นี่ให้กินก้อนถามก่อนเนาะ
เออ เนาะ ให้เพิ่นบ่ได้บอก
มาใช้ใบแห้งนี่
อืม
อืม
เราฝากมาให้
กูบาพามาให้
อืม
กูบาทางใดนี่คือขมแท้
ว้าว
อ่า <laughs> โอ้ยบุญเนาะเออ
ยังเก็บหมู
เออ
หนังแก้มมาจีว่าสามมือแล้วเราวะ
เออเอาเออ
อยากพึ่ง
บาทอืมไป
กูบาทางใดตาปักเซ่บ่
ดึงจนคอพึ่ง
บ่ บ่ลงไต่ขึ้นง่ายอย่างเดียว
ลงใต้ขึ้นเนื้ออย่างเดียว
โอ
ไป
ไทยเนี่ย้บ่ลงเลย
บอก
พอแต่เนื้อบ่
บ่
ข้ามคลองบ่ อืมพักคลองบ่
บ่
ผักของกับบ่
อ่าบ่แม่นพักคลองอีก
ทาง
ใช่หยะพุ่นเนาะ
แมน
อ๋อ
เอ้า
โอ
ใช่หยะไปแถวนั้นรถดุดล้าได้แถวน่ะ
เอาว่าพักค้ลองอ่ะ
อืม
แม่
อ่า
แม่แม่
ไปทางนั้นก็บุกเบิกอย่างนี้เลย
โอ้เสียงม่วนเด้คนไชยาเด้
อืม
โอ้ม่วนนะบ่จอนจ้อยเราให้เราให้นี่คือบ่ได้ให้นี่
ขอนำสองล้านซะ
เออ ห่วยดี เฮ็ดให้ก็งามอยู่ได้ว่า
ของมันแพงนะอายเอ้ยบ่แม่นเด้อนี่
อืม
โอ้แม่แน่นะ
เบียดเนาะ
เวียดตัวเนาะ
เบียดแล้วเบียดแล้ว ค่ะสิพากันเดินทางขึ้นเหนือสามหนุ่มคือเก่า
แม่นแม่นเนาะก็ และพ้อกันอยู่ทางเซโปนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เลย
โดย
จักสิอยู่จักมื้อจักมื้อก็เบิ่งตัวจริงอีกเนาะ
แต่บิดบุญพอดีเนาะ
โดย
บิดบุญยังทำบุญทำทานแล้วทั่วแล้วก็
ใช่บ่ขึ้นนำกันบ่
ไปหน้าเบียก ข่อยนั้นยอมแล้วข่อยนะ
ยอมบ่
โดย
เจ้าบ่ขึ้นก็ให้บ่าวทองมีขึ้นผู้เดียวก็ได้
อีกจักกันนั่นก่อน
ถ้าเราขึ้นนะข่อยยอมไม่เราขึ้นอยู่แต่ว่าเราบอกว่า ห่างเมียบ่ได้คือชุมเจ้า
เออ เขาเคยไปคู่วะ
ลองห่างเบิ่ง
อืมแต่ว่าถ้าขาดขาดเจ้าข่อยขาดใจเรา
เขาเคยไปใกล้กันตลอด
โอ
อะ
โอ
อืม้
ยตายแล้วบาดเนาะ
้
แล้วก็ขาดขาดขาดเฮานี่ไปบ่ได้แล้วครับ
อย่างได้อย่างเดียวข่อยเด้อ
เจ้าก็เฮียนขับแม่รถจ้ะ
เออเออ
โอ้ยข่อยเป็นแต่รถจักร
เฮียนเบิ่งเนาะ
โอ้แม่น้องโชว์แล้วบอกเฮียนขับแม่น้องโชว์ให้คืออย่างว่าเด้อเฮียนขับรถนี่
เออ
อย่าไปบอกให้แม่น้องโชว์ได้ยินได้
ลองเบิ่งเถื่อบางทองมีไปเวียด
เออ
อืม
ไกลเจ้าก็
อย่าว่าอะไรวะ
เออ
ไปสอนเพื่อเดียวหาว่าเมียบ่เป็นแต่บ่สอนเลยเราอะ
เออเฮ็ดเฮ็ดแบบคือจากสอนด้วยแต่นั่นสิ
แผนนะนี่แผนนี่แผนบ่อยากเฮียนรถเนี่ย
เออ
แผนย้อนเจ้าไปกับเราไปบ่ได้บัดนี้
เออ
ไปน้ำสิเออไป
ขาดเจ้าบ่ได้อ่ะ
เออ
น้ำบ่
เออ
นี่แล้วคน
ค่อยสั้นก็สั้นค่อยก็สอนแล้วเนาะ
เออ แผนของเราได้บ่อยากให้
บัดเฮาไปใส่เพิ่นสิได้ตามเฮาบ่ได้แบบนั้น
โอ้
ว่า
สอนบ่ได้ดอกเราจะ
เออ
เออ
ไปสอน
เออแผนของเจ้าไปเนาะ
โอ้โตย
เอากู
ถ้าก่อยเฮาก็ชวนแฟนแต่หึง
คือถ้าจริงขาดเมียบ่ได้เลย อืมเนาะบ่หยอกบ่ดินกันเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เชื่อเราอยู่บ่ต้องมีเชื่อเราอยู่
อ่ายังใจบ่กล้าเพื่อนพี่น้องเอ้ยใจแบบเฮายังแบบขึ้นไปนี่มันแบบแค่จับพวงมาลัยเงือกเว้ยคือบ่เห็นทางอะนะ
แม่น
<laughs> ก็ถ้าไปจังไรคือสิมีหยังมาตัดหน้ารถหน้าหยัง
ถ้าใจบ่กล้าก็บ่ได้แล้วก็ว่า
แม่นใจยังบ่กล้าตอนนี้ยอมรับดี
อืมอืม
ทางป้าดุงเพิ่นก็ว่าให้เฮียนอยู่เพื่อเกิดมันก็ว่าบ่ได้บางทีบ่ตรงนี้เป็นไข้เป็นหยัง
แม่นเจ็บเป็นเนาะเอา
อยากไปก็ไปบ่ได้ทางไกลอะนะไปได้แต่ทางใกล้ๆขี่รถจักรนี่ได้อยู่ อ่ะ
ลองเบิ่งคอยขับคอยเคลื่อน
นั่นแหละ
เป็นไว้
ไปเนาะ
โดย
ก็ดีแบบว่าเกิดว่าเจ็บเป็นในนุ่น
มานบ่
อืม
เฮาไปบ่ได้ก็เมียไปได้นะ
อืม
แม่น
มันก็ยังดี
แม่น
อืม
โดย
สองเถาเนาะซอยกัน
แต่เพิ่นมันบ่กล้าบ่กล้าขึ้นบ่กล้านั่น
อืม
และไอ้ผัวขับขี่เดี๋ยวสบาย
อืม
ง่ายเนาะ
ง่าย <laughs> ผัวหิวข้าวกับเมียป้อน
อืม
คือบั้งไฟกับบริจุดแข่งเราสำเนาะจากอยู่ไส
ยากไง
บ่ได้แข่ง
เอาลูกอยู่เฮือนบ่
โอ้เราลงมาจูดอยู่แล้วตู้เอ้ย
บ่
ก้อยลงไปจูดกับมือยังสิว่า
คือบ่เห็นซะ
บ่เห็นเจ้า
ข่อยแบกท่าผัวไอ้ชื่อ
บ่
ก้อยนี่แหละไปจูด
ติ
บักไผ่แล้วแล้วใหม่ห่วยเออพึกพึก
ติ
เบ้าไปบ่แม่นบ่แม่น
ฮะบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
ก็ไป
เออข่อยก็อันถามแน่บังไฟที่แม่น้องเชื่อเอาลงเตะกระจายคือบันบังพูดอะของไผ
บังไฟแตกเลยของไผ
บังไผ่เพราะว่าน
ของพ่อใหญ่
บ้านได้เลย
เพราะบ้านใหญ่บ้านเราเลย
เพราะว่านเพราะว่านเฮานี่ว่า
โอ
อ๋อเอา
้ แต่บ่มีคนบาดเจ็บบ่
บ่
บ่
แล้วไปเอามาจะใช้มันคือแตกแบบนั้น
มันเป็นบังไฟเก่าเด้หลายแต่ก่อนพุ่นเด้
สี่ปีบ่ สี่ปีผ่านมาเด้อ
ตั้งแต่เพิ่นสิเฮ็ดบ้านเฮาสิเฮ็ดแต่กี้แต่เพิ่นสร้างมาเลย
เออ
มันบ่ได้จูด
แต่เราเลยเลยเลยเอาเอาตัวนั้นนั่นเลยบัดนี้
แม่นมันเป็นมือเก่าเลยเฮามาน้ำบ่ได้เด้
อืม
อืมอืมอืม
เออ ไปจูดปุ๊บก็ปั๊บแล้ว
ตุ้มแล้วเนาะ
ดีแต่ว่าข่อยขึ้นมาก่อนตอนนั้นข่อยยังยังเชียร์อยู่แถวนั้นแหละ กับเขาตู้อยู่แหล้วเนาะ
ไปเพื่อ
ปากันเฮ็ดเออเออเอออยู่
ปั๊บแล้วก็ได้
มีไผเป็นหยัง
อื
เนาะเพิ่นก็ปัดเกี่ยวให้อยู่
ม
บ่เป็นอย่างเนาะเนาะ
โดย
มัน
ดีแต่ว่าโชคดีไปเนาะ ขึ้นมาก่อนตอนนะ
อืมขึ้นขึ้นมาแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
ขึ้นมาเมื่อเหิงมันเห็น
ของไพ่อันว่าอัน คือบ่ของว่าเตียงชุมเจ้าอันเราของเราบ่ขึ้นบ่คือไปหามเราลงกี่ตม
ขึ้น
เขาขึ้นบ่เฮิง
โอ
ขึ้นเพิ่ง
ขึ้นอยู่แต่
้
แข้งแข้ง
ของมาเตียงคือเข้ามาบ้านบ่
แม่นขึ้น
อืม
ขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นหน่อยนึง
ขึ้นบ่เฮิง หนึ่งนาทีกับสี่วิของลุงจันทร์นี่
ขึ้นกว่าหมู่นี่
หนึ่งนาทีกับสี่สิบวิ
สี่สิบ
โอ้
สี่สิบสี่ แข่งผมอยู่เฮิงนะ
คมอยู่เฮิง
แข่งเวลา
ว่างามอยู่อยู่ทั้งเหิง
บ่ให้ปล่อยควันนะ ให้
มวยชุดควัน
บ่ให้ชุดควัน
อืม
บ่ให้ชุดควันอยู่เฮิงบ่ทิ่มควันนะ
ควันนี่บ่ให้ชุดนะ อืม
ต้องว่าชุมพ่อชุมเจ้า
มีของมีบ้างนึงก็เห็นที่ว่ามัน มันจะเข้านั่นนะมันจะงูเข้าไปพุ่นน่ะขึ้นแบบควันบ่ขาดเลยตัวนั้นน่ะของไผ่บ่ตัวนั้น
ของคอยอ่ะนะ
แม่นบ่
อ่า เนาะ
ขึ้นตัวควันบ่ขาดเลย้นะมันมีบ้างนึงนะ
จักแล้วโอ ย เออว่าขึ้นวันมาขาดเลยว่าแต่ของเพิ่น
โอ้ ย
บ่
โอ้ย
คอยคอยคอยแนมเบิ่งกับพ่อโอมอยู่มี
เออ
ของคอยของคอย
บ้างเดียวนั่นแหละขึ้นแบบ
แล้วมันมันลงมา
เออแหละเออแม่นแม่น
ลงมาบ้านคือเก่า ตรงมาบ้านคือเก่า
บ้าน
เออ
ของคอยอ่ะนะ
ไอ้บริแมนของไฟสามโลนะของคอย
แม่นบ่
เก่าบ่
เกือบสามนาที
เออ
บ่นะของคอยนะ
นั่น
เออ
เอาของเจ้าซะสัน
มีบางนึงขึ้นขึ้นแบบลงมาลงมาจนทีนั่นน่ะยังควันยังบ่นั่นน่ะ
ของก้อยของก้อยที่หางขาดเด้
เออ
หางขาดนะ
เจ้าว่ากัน
เออขึ้นไปแล้วหางขาดอยู่เทิงแล้วซัดขึ้นไปเลย
เนาะ
ชัดรูปเป็น
ต่ออีกนะ
ไปทางหน้าเจ้าหมูจัก
เนาะสัตว์บุกหน้าคอยจัก
บ่บ่พี่ไปทางพี่
บ่
บ่บ่
ทางไปทางสั่งใต้พี่
คอยเสียหางเฟื่องก็อยู่
แต่ว่ามันมันหางขาดแล้วมันก็บ่ได้นั่นนะมันก็ขึ้นไปของมันอีกอยู่นะ
เออหางขาดแต่มันขึ้นไปเลยไว้ลงมา
มันก็บ่ได้ลง แล้วก็ต่อขึ้นต่อไปเลย
อืม
อืม
อ่ะเนาะเบาเรื่องบังไฟ
รู้จักเนาะ พูดแล้วสามปีข้างหน้ายังว่ากันอีกเนาะ
ถ้าว่า ปีหน้าถ้ามีบุญวาสนาถ้าเพิ่นเฮ็ดอีกกับ
จังอีกอืม จังแล้วจังว่าปีหน้าจังว่าเอาอีกจ้ะ
อืมปีหน้า
เพิ่นต้องเฮ็ดครบรอบสามปี
เว้าอยู่ปีหน้าคำนั่นก็
เพิ่นต้องเฮ็ดสามปีซ้อนเด้
แม่น
ปีหน้ามักไฟล้านเด้อเจ้า
อ่ะเนาะ
เดี๋ยว
เรื่องนี้ก็
ทำไปทิพเขา
อืม
ไฟแชนเท่าไรก็หมื่นห้าบองไฟแชน
หืม
ไฟแชนหมื่นห้าบ่
หมื่นห้าบ่
โดยทาง
อื
อ
ม
ค่ายที่คอยเอามาจูดอยู่บ้านนี่แหละเนาะ
ืม
อืม
โดยหาปีหน้าปีหน้าจังว่าการพอดีต้องแตวลูกใหญ่พอดี ปีนี้ว่าสิเมื่อลูกบ่ได้เราว่าว่าสิเมื่อดินบุญน้ำอึ๊บอึ๊บไม่ถึงหัวแม่
โอ้ตายตายตาย
<laughs>
โอ้ยเป็นปี
โดยบ้านจังไรก็เดินทางปลอดภัยเด้อบ่ได้ขึ้นไปนำ
โดยโดยท่านที่แล้วไป
ไปจ้ะ
ไปแล้ว
โดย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 ไปไปไป
ไป
โดยโดยโดยเพื่อน
โดยโดยสบายดีพี่
เนาะ
ขึ้นไป
น้อง
โดยทางเอรถ
ไปก่อนน้องแต้วเอ้ยสาวแต้ว
เพื่อน
โดย
เลย
โดยโดยโดย
โดยเอาสบายดีเด้อ
เพิ่น
โดยโดยโดยไปไปไป
ล่าง เลยเพิ่นล่างไปเดียวเนาะ
นี่ฮะถึงมาลำรวยเด้อ
เลยเลยเลยคือกันคือกัน
เอากอดกันหอมแก้มมึงด้วย
ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยไปเดินทางปลอดภัย
เออที่ไหนถ้าว่าพ่อกันแล้วก็บ่ได้พ่อสิไปง่ายเพื่อพี่น้องเลยเนาะ
จ้องแข้งจ้องขากันไว้อยู่นี่นะ
ตัวแกงจองคานี่แหละบ่ได้พ่อกันกับโอ้ยยังว้าวว่าบอกไฟต้องแต้วนั่น
เอ้า บ่บุญ เจ้าลืมของ
โอ้ขอบใจขอบใจ
โอ้ โอ้
<laughs> เอาดิ
ไปว่ามาลืมเห็นบ่
อ่าน้องแต่ก็มีรอยยิ้มมาแล้วทีมงานของพ่อเนาะ อ๋อ เอาอัดไว้ติบข่าวได้ยิ้มนะบอกกระแรงเราบาทนี่
เยี่ยมแล้วบัดนี้
จังสิแล้วจังกินหอดทีมงาน
แมนนี่แหละ
อิ่มอิ่ม
น้องแต่ว่ากินฮอดเข้าหลัง ได้ตอนที่ว่าพ่อกันหยอกกันแบบนี้แหละให้พี่น้องไอ้ อ่ะไปแล้วดอกไอ้ยิ้มแล้วเจ้านะ
กินแล้ว
อืม ใจขอบใจ เอาม่วงมาใส่มาทางมีนี่
นี่เด้
เอาคือชุกแล้วนี่
มีอยู่ได้หมักชุกหมักหนึ่งคอยย่างไปเลยล่นปู้ลงมาก่อนเลยเอ็นต่อยเอาเลย
เดี๋ยวเอาเขาเนี่ย
ขอยัดโบกเลย
นะ
ยัดอันอากาศมันไปสันทอดปลาเดียวกับซิมีของให้ทั้งน้องสาวเขาได้บาทนี่ จะได้เมื่อคือกันนะเนาะทั้งทีมงานกับ
แมน
ทั้งเบาจัน เบาบุญสารวัน
ไปนั่งคุยวะ
กะไป
เออนั่งพุ่นปะ
อืม
นั่งพุ่นปะ
อืม
ฮะมาพี่แหละเพิ่นว่าตั้งนั้นมันอยากฮอด
ฮอดนะก็ช่วงแดดช่วงเลยพี่น้องเลยทั้งร้านชายหญิงพนมเนาะ
อืม แมน
โธ่ นางชนกับทั้งสบุญกะจะได้เมื่อคือกันไปพี่น้องเลยเพราะว่า วันนี้ก็สิเมื่อไว้แน่เอาเมื่อเก็บเครื่องเก็บของ
แมน
ทางลูกสาวก็อยากไปดินสวนน้ำอีกเนาะ
ชวนแต่ไปเที่ยวอันนั้นก็ได้
แมน ถ้ามีโอกาสถ้าได้พามันไปก็สิพามันไปเมื่อวันศุกร์นี่แหละเพราะว่ามันมันสีบ่คนจังบ่หลายไปเมื่อนั้นคนหลายโพดเนาะ
รอคิว เป็นแถบเลย
แมน ไปสันมานี่ทางเฮากะมีของมามอบให้ทางน้องสาวไปพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ยังบ่ออกมาอยู่
มาได้มาแล้ว
มามามา
มันคือไม่มีแพ้ข้างในแท้บ้าน
เป็นยังบัดนี่
เอามาชื่อ
ฮะ
เอามาชื่อ
โอเคไปใจตื่นไหม
เนาะ
เฮ็ดเปียกได้แต่เว้ยมันบ่แม่นแพ้เช็ดหน้าเลย
บ่ได้ไปซื้อ
ฮะ
บ่ได้ไปซื้อ
เอาไอ้ดีให้คือมีแพ้โพดบอกโพดว่าคือชีมากะมากหยังกันแท้
มาตับ ลงปู
มาตรการหลวงปู่
อืม เอาสั่นเนาะ เงินที่สบุญถืออยู่ตอนนี้ให้พี่น้องเอ้ยเป็นเงินที่น้องแต๋วเพิ่นส่ง ไปน่ะเซ็ตเงินไปให้เนาะ เพิ่นฮักอันละสี่สิบบาทเด้อน้องเด้อ
แม่น
เพราะว่าทั้งห้านั่น เป็นชงบ่ง่ายกะคือพ่อแม่พี่น้องป้าลูก เอฟ ซี คือชิฮูเพราะว่าวันซี่เฮาแท้แต่ว่าเฮาบ่ได้ข้ามไปกดอยู่ไทยเฮาโอน
ถ้ากลับไปก็จะไทยนั่นบ่ได้เสีย
แม่นเพราะว่าที่ลาวเฮานี่บ่มีตู้กดเนาะ
แม่น
มีแต่ห้านอัตราแลกเปลี่ยนแต่เฮาโอน
แม่นเพิ่นก็คิดคิดคิดอันนี้เพิ่น
พอเอ้ยต้องโอนออกห้านเพิ่นแต่เพิ่นสิคิดค่าธรรมเนียมพันละยี่สิบบาท เนาะบัดนี้
ไผเอาก็คือกัน
ไปเอาในทีมงานก็คือกันมียังดู
เอ้า เจ็บปะ
อ้ายย่ำเย็น
ป้าสิเอาเงินให้บัตรเฮ็ดสิบ่ซั่นนี่น่ะเบิ่งแน่นี่ป้าสิเอาเงินให้นี่
หกเจ็ดแปดเก้ายังเหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทเนาะ
หกสิบบาท
ยา
โอ้ยเห็ดป้าลูกป้าป้าบ่อาบน้ำลูก <laughs> ผู้ไปเฮ็ดดอกบานไปลูกไป
ไปเอามัน
ไปไปเอาอันนั้นไปไปเอาบานไปโยนบานเด้อ
บานไปลูกไป หยอกไว้พี่น้องเอ้ยกับเด็กน้อยเนาะ อ่ะเงินจำนวนตัวนี้ทั้งสบุญกับผู้ที่มาที่ไปว่าเป็นเงินของไผเนาะทางน้องเพิ่นเอาบัญชีของสบุญได้ส่งให้ทางผู้เพิ่นฝากเงินมาแต่น้องสาวเพิ่นกะว่าให้เอาเงินให้ในเด้อเพิ่นว่าเนาะอ่ะให้มาให้เด้อเด้อ
กราบนมัสการ
อืม
หลวงปู่
โดย
ขอให้หลวงปู่อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้เจริญทางธรรม ตลอดไปสาธุ
อืมสาธุเนาะโดยโอ้เงินดวงปู่บ่
โอ้เงินนี่เป็นเงินหลวงปู่
โอ้
อ๋อ
โดยโดยอ่ะลูกอ่ะ
เออ
บ่ให้เอาให้แม่ลูกละมัน
เออ
ให้แม่ก่อนให้แม่ก่อนเดี๋ยวมันขาดลูกให้มันขาด
สิขาด นี่นี่สิใช้ใบนี่ลูกสิใช้ใบนี่ลูก
นี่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 เอาน้ำป้าลูกน้ำป้าเอาน้ำป้าน้ำป้าน้ำป้าให้นี่
นี่น้ำป้านี่น้ำป้าเนี่ยใบนี่ใบนี่ใบนี่ นี่นี่นี่อ่ะทุจ้าก่อนนะ
รู้จัก
สบายลูก
อยากได้เงินได้เงินอันนี้นี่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 อ่ะดูอ่ะ
อืม เอาตัวนี้
เห็ดสลับเห็ดสลับเห็ดสลับใบสลับใบ
บ่เออนี่ได้เอาเด้อเด้อนั่นนั่นดึงเอานี่เอาเอาเอามานี่
อย่าให้ดิได้ขาดบ่ได้เลยเออ
บ่เอาเลย เออโอเค
เก่ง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 
เอาไว้มานี่เฮ้ย
โอ้ไปเงินดวงปูฝากมาให้
เออ
ก็ขอมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณแทนทั้งน้องแต๋วเด้อเนาะที่เป็นมี ใจบุญใจศรัทธาให้พี่น้องเอ้ยที่ฝากเงินมาให้ทั้งน้องสาวใส่ซอยเนาะทางเฮากะ บ่ฮู้เราเป็นเงินของไผทางน้องเพิ่นว่าทั้งมีเพิ่นฝากเงินมาให้เอ้ยเอ้ยทางบัญชีเอ้ยเอามาให้ในเด้อทางเฮากะ อาจจะมาให้ทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะโดย อ่า อยากได้เงินบ่
หลวงปู่โทรหามือคนไปหาดอกเจียว
อืม
ว่ามีบัญชีบ่ก็เลยส่งบัญชีแอบให้
ก็เอาแพ้ได้เพิ่นรถเอาแพ้เพิ่นรถเลย
อ่าอ่านี่นี่มักดุมนี่นี่มัก
บ่เอาเลยลูกเด้อมัน
มันสิขาด
อ่ะลูกปัด
ขาดได้ซื้อบ่ได้ได้เด้อ
เด้อมันขาดซื้อบ่ได้
เน่เงินน้ำเจ้าหั่นเน่ในมือนะเจ้าน่ะ
อันเนี้ย
เมื่อละ
โอ้เพิ่นเอาน้ำใส่ป้าเย็นจ่อยเลย
<laughs>
ไปซั่นเนาะมีแต่ว่าทางเฮากะประมาณนี้ให้พี่น้องไอ้ได้พอๆกันทางทีมงานแล้วก็ได้เอาเงินมอบให้ทางน้องแตวเด้
เออ เออ แน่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 
อเนาะ เพิ่นก็งอแงอยากนอนนะได้นี่เพราะว่า
แม่น
อยากนอนแล้ว
ยังบ่ทันได้นอนเด้อนี่เนาะ
ยังไม่นอน
ขอบใจเอ้ยกับอ้ายหลายๆเด้อ
โดย
โอ
ที่บ่ปะบ่
้ย
แน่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 น
อ่ะมีแต่เจ้ากับเบิ้งก็ได้ นี่ยังกะคือว่าเอ้ยว่าแดดมาทางนี้กะสิแวะเยี่ยมมายามคือเก่าดินหัวคือเก่าไปไปไปนอนไปลูกไป
แม่น ไปอยากนอนแน่เจ้าอยากนอนเนี่ยนะนะให้แม่ไปนอนไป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 จะไป
ป้าเมื่อกันเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายสบายดีป้าลุงก่อน
พี่จากันพี่จากัน
สบายดีเลย
สบายดีกัน
พี่จากัน
โอ้ยเพิ่นสิบืนน้ำแม่เนาะมืนน้ำนั่นไปจะไปไป
ป้าป้าป้าสป้า เมื่อป้าแล้วน้องเด้อขอบใจละลายเด้อทอดปลา
เด้ อ
เลยไป
ชูกิน ป้าป้า โอเคไปพี่น้องเลยอันนี้กะนางเฮากะจะได้ เดินทาง ขอตัวเมื่อก่อนเนาะไป
เออ
ไปพูดก็ได้บางมีเอ้ย ป้าสิใส่ใส่สะอาดก่อนบาทนี่ปิดประตูไว้เลิกงัวเข้าสวนเด้อ เนาะ โอ้สายสิ่งแท้เนาะมันไพ่นี่
แม่น อย่าบอกว่ามีอะไร
อ๋อโต
ยิ้มเป็นแป้นมา
นี่มันเป็นเห็นตาหนามันเป็นมาอยู่เนาะ
สิมือ
มาแล้วมาแล้วมีย่ากิน
<laughs>
มีน้ำเย็น
มีน้ำเย็นมา
โอ้ยอะไรตัวนี้
โอ้
อ๋อใช่นี่นะ
ซับเอาในเฮือนนะน้องตรง
ป้าคือนอนใหญ่แท้นะ
ซับเอาในเฮือน
เนาะ
อ๋อมาขายให้กว้างสิมาแกงนี่ลายบ่
ฮะ
นี่ลายบ่
ก็บ่ได้ลาย
อืมจะไปต้มบาดนี้
แม่นเอาออกไปแกงอยู่นะ
อืม
บ้านนาที่ซับมาให้เด้อ
โดยโดยโอ้
เอาน้ำน้ำไม้ยังเกาะนี่ปะ
ไม่บ่งบ่
ไม่บง
น้ำไม้บงบ่
ไม่บ่งใหญ่นี่เฮือนเลย
ใหญ่เนาะ
โดย
อื
นี่ก็เดียว
ม อ๋อเดียว
แม่น
ไปไป
โดย
ไปซะไป
แม่เพิ่นอยาก
ฮ้อน
อ่า
เลย กัน
พ่อขึ้นไปอีกแล้วดิ
นี่สมัยพายุแล้ว
อืม
ไปโอเคไปพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเราขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเนาะไปแล้วสบายด
โอี้